สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 13 กันยายน 2565 พลโทเบนฮอตอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐประจำภูมิภาคยุโรปซึ่งเคยผ่านทั้งสงครามอิรักและอัฟกานิสถานมาแล้วทำนายว่ากองทัพยูเครนจะประสบชัยชนะและช่วงชิงดินแดนกลับมาจากรัสเซียได้มากขึ้นเรื่อยๆ เดือนที่ผ่านมานั้นพลโท เบนฮอตก็ออกมาฟันธงว่าทหารรัสเซียซึ่งอยู่ในสภาพอ่อนล้าเต็มทีคงจะแตกพ่ายแน่นอนภายในสิ้นปีนี้กองทัพยูเครนเวลานี้สามารถชิงดินแดนในคาคีฟกลับคืนมาจากรัสเซียได้แล้วมากพอสมควรในขณะที่ทหารของรัสเซียนั้นรีบถอยร่นทิ้งอาวุธและเครื่องกระสุนจำนวนมากไว้เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกปิดล้อม ทางด้านเบนฮอตนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่าเราอาจจะได้เห็นการล่มสลายของสหพันธรัฐรัสเซียในแบบที่พวกเขาเป็นอยู่ภายใน 4-5 ปีข้างหน้านี้สหภาพโซเวียตล่มสลายลงเมื่อปี 1991 โดยที่พวกเราไม่ทันตั้งตัวคราวนี้เราจำเป็นต้องเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นเมื่อถูกถามว่าเหตุใดรัสเซียถึงจะล่มสลายอดีตนายพลผู้นี้ตอบว่าผมเชื่อว่ากองทัพรัสเซียที่ถูกเปิดโปงและพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชันอย่างมโหฬารจะทำให้ประชาชนชาวรัสเซียรับไม่ได้มากยิ่งขึ้น เสาหลัก2ประการของอุตสาหกรรมรัสเซียก็คือการส่งออกพลังงานและอาวุธผมเชื่อว่าทั้งสองอย่างนี้จะต้องเสียหายอย่างหนัก เบนฮอตระบุด้วยว่าเวลานี้กองทัพรัสเซียพ่ายแพ้แล้วในหลายพื้นที่เพราะพวกเขาเหนื่อยล้าทั้งด้านกำลังพลและการขนส่งทหารรัสเซียล้มตายไปเป็นจำนวนมากพวกเขาส่วนใหญ่ไม่มีกำลังใจที่จะต่อสู้ ในขณะที่ทางด้านลอร์ดแดนเนสอดีตผู้บัญชาการกองทัพอังกฤษก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนคล้ายๆกันว่าเวลานี้ทหารรัสเซียจำนวนมากนั้นได้เผ่นหนีออกจากภูมิภาคคาคีฟและเขาย้ำว่ายูเครนยังจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธจากตะวันตกต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเพิ่มแรงบีบต่อรัสเซียรัสเซียยอมรับว่ามีการสั่งถอนทหารออกมาจริงแต่อ้างว่าเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์เพื่อที่จะรวบรวมกำลังทหารในการจัดทัพใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในขณะที่ ความเคลื่อนไหวอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนั้นก็น่าสนใจก็คือมีการพูดถึงระบอบการปกครองของ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียดูเหมือนว่าจะเปราะบางมากขึ้นในสัปดาห์นี้หลังจากที่ยูเครนคว้าชัยชนะในสนามรบซึ่งทำให้เกิดการตั้งคำถามเกี่ยวกับสงครามในยูเครนแม้แต่ในผู้ที่สนับสนุนทางด้านรัสเซียมีรายงานต่างๆมากมายชี้ว่านักวิจารณ์ที่สนับสนุนปูตินต่างตั้งคำถามถึงการตัดสินใจเดินหน้าความขัดแย้งในยูเครนจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดรัสเซียยังไม่แสดงท่าทีที่ชัดเจนเกี่ยวกับการถอนกำลังออกจากเมืองคาคีฟ และล่าสุดเจ้าหน้าที่ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่ทำหน้าที่ประสานเกี่ยวกับสื่อมวลชนยังคงยืนยันว่าปฏิบัติการพิเศษทางทหารของรัสเซียนั้นยังจะดำเนินการต่อไป ในขณะที่บริษัทที่ปรึกษา เตเนโอแสดงความเห็นในวันเดียวกันว่าการสูญเสียทางทหารและความอัปยศอดสูของกองทัพรัสเซียก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อระบอบการปกครองของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเนื่องจากว่าในประเทศมีการวิพากษ์วิจารณ์ปฏิบัติการพิเศษทางทหารจากหลายฝ่ายเพิ่มมากขึ้นด้วยเหตุนี้ปูตินจึงเผชิญแรงกดดันเพิ่มขึ้นหลังจากเสียเปรียบในแนวหน้าซึ่งอาจมีการ ทั้งการเคลื่อนไหวเพื่อยกระดับการทำสงครามและการเรียกร้องให้เริ่มการเจรจาในเรื่องของการหยุดยิงนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่มีการออกมาการคาดการณ์ต่างๆนานาคาดการณ์กันถึงขนาดว่ารัสเซียนั้นอาจจะล่มสลายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าในขณะที่ระบอบการปกครองของปูตินเองนั้นก็ถูกสั่นคลอนอย่างต่อเนื่องครับ